อัปเดตเรดาร์ฝนภาคอีสานมื้อนี้ล่าสุดบ่ายแลงเก้ามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อัปเดตให้สองเรดาร์เฮาไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า เรดาร์ที่หนึ่งตรวจพ้อกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักความแห้งเพิ่มขึ้นปกคลุมพื้นที่อำเภอสังคมสะไคจังหวัดหนองคายบ้านผือเมืองหนองหานจังหวัดอุดรธานีเมืองวังสะพุงปากชมด่านซ้ายจังหวัดเลยคอนสารจังหวัดชัยภูมิพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นาทมนาแก่เรณูนครจังหวัดนครพนมอำเภอเมืองอำเภอคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรอีกหนึ่งเรดาร์ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอพรรณานิคมพังโคนจังหวัดสกลนครดงหลวงเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองยโสธรคำเขื่อนแก้วมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรและสปป.ลาวจากกลุ่มฝนหนักนี้อยู่ที่อำเภอสะไคเฝ้าไร่รัตนวาปีเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเมืองทุ่งฝนเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนาทมธาตุพนมเรณูนครนาแก่จังหวัดนครพนมและกะสปป.ลาวจ้ากะให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องระมัดระวังในส่วนของพื้นที่ฝนตกหนักฝนสะสมอาจจะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ